ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เห็นอะไรหรือเปล่า เห็นอะไรหรือเปล่า นี่ค่ะ วันนี้นะคะปาก็จะมาขัดรักแร้กันอีกตามเคยนะคะขัดใต้วงแขนนะคะ นี่เลยก็คือแบบใต้วงแขนอาจจะแบบเป็นหนังไก่ เพราะว่าเราชอบโกนบ่อยค่ะทุกคน ชอบโกนบ่อย คือเป็นคนปางคนที่ชอบโกนบ่อยแบบอาบน้ำทีแล้วแบบมันเป็นตออะไรเงี้ยปาก็จะโกนนะคะ วันนี้นะคะปาก็จะมาใช้นี่เลยฟูจิอาร์พีเจลนะคะ ตัวนี้เขาช่วยเรื่องขี้ไคลลดหนังไก่นะคะ ลดรอย ลดแบบรอยดำอะไรเงี้ย และยังช่วยดับกลิ่นได้ด้วยค่ะทุกคน คือเป็นคนกลิ่นตัวก็แบบระดับหนึ่งนะคะแต่ตัวนี้ก็คือใช้ตัวนี้มาก็คือแบบ น้องช่วยเรื่องดับกลิ่นได้แบบnumber one นะปังเดอร์สาวนี่นะคะ แล้วใครที่สนใจนะคะ น้องราคาคือแบบถูกมากถูกมากค่ะ แค่ราคาซองละ 39 บาทนะคะ เดี๋ยวปาจะทิ้งพิกัดไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ไปจิ้มค่ะแค่จิ้มค่ะสั่งซื้อนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะเราก็ไม่เสียเวลาเราก็จะไปขัดใต้วงแขนของเราให้สวยขาวกันนะคะไปค่ะ นี่นะคะแล้วก็มา ขัดใต้วงแขนโชนไปเลยสิคะ นี่ค่ะเนื้อเจลน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเห็นเปล่า นี่ไง มันจะเป็นน้องจะเป็นเจลแบบนี้นะคะ นี่อุ้ยรื่นรื่นคือน้องรื่นมากที่รัก
ค่ะและนี่นะคะแล้วก็ขัดขัดถูๆไปเลยค่ะ ตรงไหนที่เราแบบว่าคิดว่ามันดำนะคะเราก็ขัดขัดถูๆไปเลยตัวนี้นะคะเขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวใต้วงแขนของเราและยังช่วยขจัดขี้ไคลด้วยที่รักโอ้โห number one สูตรปังเดอร์สาวนี่เลยจ้าพอขัดเสร็จแล้วเราก็เช็ดด้วยสำลีนะคะดีดูความเปลี่ยนแปลงดูความแตกต่างสิจ้าสาว นี่เลยค่ะขี้ไคลเราก็จะหลุดออกมานะคะหลุดออกมาค่ะหลุดออกไปให้หมดนี่ค่ะไป